หลิง ออม นำทีมบวงสรวงซีรีส์ เพียงเธอ Only You The Series แรงติดเทรนด์ X อันดับหนึ่ง ปลื้มแฟนคลับส่งฟู้ดทรัคกว่า ยี่สิบ ให้กำลังใจสร้างความฮือฮาตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ออนแอร์สำหรับซีรีส์เพียงเธอ Only You The Series เป็น Original Series จากทาง BEC World Original Series ที่ไม่ว่าจะปล่อยอะไรออกมาก็ติดเทรนด์ X อยู่ตลอดล่าสุดถือฤกษ์ดีบวงสรวงไปเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาณช่อง สาม หนองแขมโดยมีผู้บริหาร คุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์นำทีม หลิงหลิงคอง และ ออมกรณ์นภัส พร้อมด้วยเชอรี่เข็มอัปสร เคทมาริลิน เมนิสาชน สมิธภาสวิทย์ เฟรนธีรกฤต เนเน่ธันชนก ลิฟสุพจน์ เอ็มอภินันท์ กิ๊กมยุริน และผู้กำกับมือรางวัล นายสรัสวดี วงศ์สมเพชร ที่ขอเพิ่มความเป็นสิริมงคลรำถวายบวงสรวงพา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบวงสรวงซีรีส์เพียงเธอพุ่งติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งประเทศไทยมาคู่กับคีย์เวิร์ด L I N G O R M Only U W O R S H I P อันดับสองบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความคึกคักของแฟนคลับร่วม หนึ่งพัน คนที่รออามากันตั้งแต่เช้าพร้อมขนขบวนรถฟู้ดทรัคกว่า ยี่สิบ คันมาแสดงความยินดีและซัพพอร์ตนักแสดงทีมงานและสื่อมวลชนให้ได้อิ่มท้องกันทั่วหน้าทั้งข้าวหวานจัดให้เต็มคาราเบลกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าเมื่อแฟนคลับส่งกำลังใจมาหนาแน่นขนาดนี้ หลิงออมก็ไม่พลาดจุดประทัดถวายองค์พ่อปู่พระพิฆเนศเปิดเลขเด็ดให้แฟนคลับรับโชคกันทั่วหน้า นับเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจกันทุกคน แฟนๆห้ามพลาดเพราะนี่จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทั้งนักแสดงและทีมงานตั้งใจสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ อีกไม่นานเกินรอได้ชมกันอย่างแน่นอนกับเพียงเธอ Only You The Series ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus บรวงสวงซีรีส์เพียงเธอหลิงออมหลิงหลิงคองออมกรณภัส
นะครับอ่ะพี่ลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเป็นไงกับการตัดสินใจมารับซีรีส์ยูริ
ไม่มีโอกาสได้คิดเลยค่ะ <laughs> ก็คือไม่มีโอกาสได้ปฏิเสธค่ะ
เออ
เชอรี่มองกลางนะคะ
อ่ะ
ได้ค่ะ
เป็นการเชิญเชื้อเชื้อเชิญยังไงบ้างคะกับการเล่นเรื่องนี้
เป็นเป็นการเอ่อไม่ไม่มีทางให้เลือกค่ะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> มีแต่
ต้องมาเล่นเหรอคะ
ก็คือว่าให้เล่นนะเรื่องนี้
อ่ะเขาจิ้มมายังไงเขาตอนเขาติดต่อมายังไงบ้าง
ไม่หรอกจริงๆก็พูดเล่นเขาก็โทรมา เออก็เป็นเป็นคุณดิวเนี่ยแหละโทรมาแล้วก็เออสามสายกับพี่นายค่ะแล้วก็บอกว่ามีคนเขาอยากให้เล่นเออซีรีส์อะไรอย่างงี้รับเชิญ
อ่า เออเออเออ
แล้วแล้วแล้วเราก็ยังไม่ได้อ่านบทตอนนั้น โดยปกติการรับงานของเชอรี่ก็จะเออขออ่านบทก่อนเล่นเป็นอะไรหรืออะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือบอกว่าโอเคเพราะว่าอยากทำงานกับพี่นาย
อ่า เออ
ไม่เคยทำงานกับพี่นายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่าเอออยากอยากทำงานด้วยพี่นายและคุณดิวก็เซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าฮะรับเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ เออ
พอเห็นบท
แสดงว่าก่อนหน้านี้คือข่าวลือก็เป็นจริง
ข่าวลือว่า
ที่ว่าเราจะมาเล่นยูริแล้วเราก็มีคู่เราด้วย
มีคู่เหรอคะ
เออพูดไม่ได้
เอ้ ย
จริงอ่ะพี่เชอรี่
บอกไม่ได้
อืมต้องตามดู
แต่ว่า แต่ว่าเขาบอกมาแล้ว “หลิง – ออม”เขาบอกมาแล้ว
ว่ามีคู่เหรอ
ชอรอคู่กับพอดอ
ว้าย
ไม่มีความลับเลย
เอาเป็นไงบ้างพอได้พี่นายส่งบทมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับกับบทบาท
ก็เออ จริงๆบทอะเป็นเป็นเหมือนแบบ ตอนที่รับของพี่นายเนี่ยก็เราก็มีรับ รับเชิญซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
อืมอืม
ที่ที่ก็เป็นแบบ ซี อี โอ บริษัทเหมือนกันอันนี้ก็มาประธานบริษัทอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออสงสัยช่วงนี้แบบดวงเป็นใหญ่เป็นโตเนาะ <laughs> ค่ะก็ได้เล่นเป็นก็ก็รู้สึกว่าจริงๆเหมือนพอด้วยความที่พอเราทำบริษัทของเราเองอ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าการจะเล่นเป็นบทหัวหน้าอะไรมันจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้ยากแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของอารมณ์หรืออะไรเงี้ย
เออ อืม
แต่อย่างหนึ่งที่ยากสำหรับเรื่องนี้คือพอด้วยความมันเป็นรับเชิญนะคะ มันก็จะมาแบบ ตอนละไม่กี่ซีนอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเรียงลำดับ
อืมอืม อ่ะ
ของเหตุการณ์นิดนึงว่าเอ๊ะอันนี้มันยังไงนะอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันอยู่อะไรเงี้ยอันนี้เขา เป็นแบบนี้ของอันไหนนะอะไรเงี้ยค่ะก็จะมี
อืม
อืม
ต้องทำการบ้านเยอะไหมคะกับเรื่องนี้
ก็ พอสมควรในความแบบต้องหาช่องให้เจออะค่ะว่าเราจะเป็นประธานแบบไหนเพราะว่า ประธานบริษัทเนี่ยเขามีความเวลาที่เขาดุดันเขาก็ดุดันอะแต่เวลาที่เขาแบบอ่อนโยนเขาก็มีมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องหาว่าเอ๊ะคนคนนี้เขาจะเป็นประมาณไหนนะ
มี reference ไหมคะ
อ่าพอได้มาทำงานกับ
มี reference ไหมคะ
พอได้ อ่าก่อน
อ่ามี reference ไหมคะ
จะชี้ทางให้เป็นใครปะคะ
คนใกล้ตัวพอดอ
คุณอ่ะคุณดิวบีฟยังไงคุณดิวคุณดิวบีฟเป็นซี
ขอ
อี โอสาวบีฟเรามายังไงบ้าง
ซี อี โอ ไม่ได้บีฟเลยค่ะ ซี อี โอ ก็จริงๆ ซี อี โอ ก็บอกว่าแกมาเล่นเป็นฉันค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าเหรอ
ใช่
อ่าถ้าต้องเล่นเป็นเขาเราต้องเป็นยังไง
ค่ะ
ตามที่เรามอง
เรา ตามที่เรามองเหรอคะจริงๆดิวเป็นคนแบบว่า เป็นเรียกว่าหัวหน้าที่ทำงานใกล้ชิดแล้วก็ลงมาลุยทุกรายละเอียดเองอะค่ะอืมแล้วก็เหมือนเขาเป็นที่รักของทุกๆคนอะ
อืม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  อืมอืมอืม
เพราะความน่ารักของเขาอะค่ะในการที่แบบดูแลใส่ใจจริงใจกับทุกคนจริงๆอะอย่างอย่างเท่าเทียม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเป็นที่รักของคน
อืมพอเราแสดงไปแล้วท่านซี อี โอให้คะแนนเท่าไหร่ว่าเหมือนฉันไหมหรือว่า
ต้องถามเขานะนี่มาอาบน้ำ
เหมือนเหมือนเหมือนไหมแบบพอดูแล้วแบบ ในจอแล้วเหมือนไหม ตอนเราแสดงเรา
ไม่เหมือนค่ะดิวไม่น่าจะดุขนาดนี้ในในเรื่องนะคะในบทเนี้ยมันจะมีเพราะว่าอย่างในเรื่องมันจะมีเหตุการณ์ที่มันจะเหมือน
อ่าอ่า
เป็นความรุนแรงที่มันอาจจะไม่ได้เกิดในชีวิตจริงของคนเราอะไรเงี้ย
อ่า
เราปกติอะไรเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งมันก็จะต้องมีการรับมืออีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ อืมความท้าทายในเรื่องนี้ที่มันแตกต่างจากงานแสดงที่เรารับมามันคืออะไรสำหรับพี่ลี่
ความท้าทายในเรื่องนี้เหรอคะคือเสื้อผ้าหน้าผมละมั้งคะ
มันมันมัน
เออคือดิวเนี่ยเขาก็จะแบบขอว่าเออขอนิดนึงได้ไหมอยากจะแหวกนี้อยากจะแบบโชว์นี้อะไร
อ๋อเซ็กซี่ อ่า
ฉันขอขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วทำไมเรายอมปกติพี่ลี่ก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลหรือว่ามันแบบ
ใช่ใช่เราก็พยายามต่อสู้แล้วแต่ว่า
ต่อสู้ไม่ได้
<laughs> สู้ไม่ได้ ค่ะ
ที่ว่าเกินเบอร์นี่เกินเบอร์แค่ไหนนะคะ
ก็เกินเบอร์สำหรับเรา
เออ
อ่าแต่
มันมันมันนิยามได้ไหมว่าไงเซ็กซี่หรือว่า
เออก็จะมีแบบแหวกแหวกกระโปรงแหวกนิดหน่อยเสื้อเอวลอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าเขาให้เหตุผลว่าอะไรทำไมเราต้อง character ซีอี
ก็นั่นน่ะสิเขาไม่มีเหตุผล
โอต้อง
เขาเขาอยากอยากดูแบบนี้
ว้ายแรงมาก
อยากให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเราเถียงชนะหมายถึงว่าเราก็ต้องแบบว่าถ้าไม่มีเหตุผล support พี่ลี่จะไม่
จริงๆอ่ะเชอรี่อ่ะเป็นคนที่เหมือนอ่าใช่จะคุยด้วยเหตุผลเลยว่าเออเพราะอะไรมันถึงอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยไม่ไม่ได้ถามอะไรเยอะเลยพูดจริงๆค่ะ
เออเออ เออ
คือแบบอ่าให้ทำอะไรก็ถ้าทำให้ได้แล้วก็ไม่ไม่ฝืนจนเกินไปก็จะพยายามกัดกัดลิ้นกัดฟันหน่อย
แต่ที่เล่ามาพี่ลี่ทำให้ทุกอย่างเลยนะตามบีฟเลยนะ
พยายาม จะตามบีฟมาก
เรียกว่าเชื่อใจหรือเปล่าคะ
เออ
อาจจะส่วนหนึ่งว่าว่าเชื่อใจแล้วก็เรารู้ว่าเขารักเรา
เออ
เรารู้ว่าเขาแบบหวังดีกับเราอ่ะก็เขาก็ดูแลเรามาระดับหนึ่งแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราดูมอนิเตอร์รู้สึกยังไงกับ character ที่เราแสดงไป
อีกลุคหนึ่ง
ไม่กล้าดูทำไมอ่ะ ทำไมมัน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 ตรงไหน
มันตรงกระโปรงเนี่ยแหละ
เออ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 แล้วอย่างเรื่องนี้เราต้องมีคู่ด้วย
ค่ะ มีไหมคะ
ก็คนที่เขาบีบเรามาไงเป็นคู่เรา
อืม
มันมัน
เราเรา เรียกว่ามีคู่ไหมอ่ะอยากให้ตามดูเพราะว่าจริงๆอ่ะความรักมันมีหลายรูปแบบ
อืม
ค่ะ
อ่ะเคอะเขินไหม
เคอะเขินยังไงนะ
เคอะเขินไหมกับคู่ของเรา
เคอะเขินยังไง เออ
ที่จะต้องให้ติดตามพี่ลี่ดูแล้วพี่ลี่
เออ
เนี่ยพี่ลี่เขินอยู่ตอนนี้แหละ
อ๋อพี่เขินอยู่ตอนนี้เหรอ
ใช่ ไม่ต้องตอบก็เป็นคำตอบได้แล้วเนี่ย
เออ เขินไหมเหรอก็ก็อาจจะมีเพราะว่าคือในชีวิตจริงคนก็ชอบแซวเราลี่ดิวดิวลี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วจริงๆอ่ะพี่นายก็เพิ่มบทมาเยอะมากจากแบบตอนแรกที่ให้เล่นแบบนี้แบบนี้แล้วก็
แค่รับเชิญอ่ะ
ใช่รับเชิญแล้วก็อ้าวอันนี้มาถึงเพิ่มอีกแล้วเหรอคะ
อ่า
เพิ่มอีกแล้วเหรอคะอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบ
เออ
เออมีมีบทใหม่ๆมาแบบณวันนั้นๆ
อ่า
หรือก่อนวันนั้นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เออ
เออ มันก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาอยู่เหมือนกันอืม
อืม
ซึ่ง <laughs> ซึ่งพี่นายเขาบอกว่าเขาเขาเห็นแบบเอ๊ะพูดไม่ได้สิพอแล้วพอแล้ว
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นอ่ะพี่พี่ลี่เขินมะ
จะมี
มีอะไรนะคะ
เคมีเหรอคะ
เขาเห็น
เคมีเคใจ
เออเคมีเคใจจิ้นกัน
ความ ความธรรมชาติ
เออ
ความธรรมชาติที่เราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไร
อ่า อ่า
ใช่
จะได้เห็นความ
จริงๆตอนเล่นกับเพื่อนเขินไหมครับ
ไม่เขินค่ะไม่เขินไม่เขินตอนเล่นด้วยกันไม่ได้เอ้ย
เออยอม หลุดแล้วพี่
อะไรนะ
เออ
พอแล้วพอแล้ว
เขาบีบยังไงเขาบีบยังไงพี่นายเขาบีบยังไงสำหรับ
บอกว่าให้เป็นพี่ลี่เลย
เออ
อ่า
ก็คือเล่นเป็นตัวเองทั้งคู่
ใช่ใช่
เรียกว่าใกล้ชิดแค่ไหนคะกับในบทบาท
เรา ใกล้ชิดไม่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 มีอะไรที่แบบว่ามากมายก็ยังเป็น limit ของของเชอรี่อยู่ไม่ไม่ไม่มีอะไรแบบที่ที่ที่ยากเกิน
อ่า
limit
อ่าที่ลี่ย้อนกลับไปวันที่มันมีโปรเจกต์นี้ออกมาแล้วมันนอกจากแล้วมันมีคู่เราที่บอกว่าเขาจะไม่เล่นหลายคนก็รู้สึกว่าสร้างบ้านขึ้นมาแล้วหรือว่าจับที่เรารู้สึก
ค่ะ ค่ะ
อืม
กระแสมันมาตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายรู้สึกยังไง
ตอนแรกตลกตอนแรกตลกแล้วก็ไม่คิดว่าจริงจังแต่ว่าไปไหนมาไหนตอนนี้ก็คือ แบบเออคนบอกว่าเป็นติดตามนะอะไรเงี้ย
เออเออ
เราก็แบบเหมือนคิดในใจก็เขารู้กันใช่ไหมว่าดิวแต่งงานเนี่ย ดิวแต่งงานแล้วเนาะอะไรเงี้ยเขารู้เนาะอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเราก็คือคือสนุกสนุกได้อย่างที่เคยบอกไปละค่ะว่าอย่าให้มันแบบ
เขารู้กันหมดแล้วครับพี่ลี่ เออ
เออจริงจังซีเรียสแต่ว่าก็ไม่มีใครซีเรียสกับเราอยู่ดี
เออเออ
หมายถึงว่าเขาก็รู้สึกว่ากิ๊ดการ์ดแบบสนุกสนุกอะค่ะแล้วก็จริงๆอย่างเชอรี่กับดิวอะเราแบบ เหมือนเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ก่อนที่จะมียูริอีกอะ
อ่าอ่าได้อ่ะ
นึกออกไหมคะ มันก็เลยเหมือนมันเป็นธรรมชาติของเราแบบเนี้ย
อ่า
เอ่อตอนที่แรกๆอะเชอรี่อะมีมีเหมือนแบบเอ๊ะหรือเราต้องระวังตัวแบบไหนไหมนะพอพอมี
หรือว่าต้องมี moment ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่ต้องระวังตัวเพราะว่าเหมือนพอมันมีลี่ดิวดิวลี่อะไรเงี้ยเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแต่ดิวเขาแต่งงานแล้วนะถ้าถ้ามาลี่ดิวเนี่ยเราจะเป็นแบบว่าคนแบบ
อ่าอ่า มือที่สาม
เราเราเป็นคนมาทีหลังนะ
อ่า โอ้โห
ไม่ได้นะผิด
รู้สึกไม่ดีในใจ
ผิดผิดศีลห้าผิดศีลห้า
พี่ลี่จริงจังมาก เออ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 
เป็นดิวลี่ได้
อ่ะไม่ได้ไม่ได้
เป็นดิวเป็นดิวลี่หรือลี่ดิว
เออ เราเราก็เยมีช่วงแรกๆที่เราเหมือนว่าเราเราเอ๊ะเราต้องระวังตัวหรืออะไรไงไหมนะแต่ว่าพอจริงๆอ่ะตัวเราไม่ได้คิดอะไร
อ่า
แล้วมันก็เป็นแบบธรรมชาติของเราที่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันจริงๆแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เอ๊ะ
ซึ่ง
ค่ะต่อเลยค่ะ
ซึ่งก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออก็เป็นธรรมชาติของตัวเองไปนั่นแหละ
เออทุกวันนี้มันยังมีเกรงในการคุณพ่อที่คนจับจ้องไหมครับผม
ค่ะ เออมีมีเขินๆเวลาที่ไปงานคอนหรือแฟนมีตของน้องๆอะค่ะแล้วแล้วแฟนคลับน้องมากรีดเราสองคน
อ่ะ วิดวัดเราด้วย
ใช่ซึ่งซึ่งบางทีเราเหมือนว่าทำอะไรกันอยู่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันสองคนแล้วแบบมีคนมากรีดโดยที่เราแบบฮะ <laughs> อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่เราเป็นนักแสดงมาเราคิดว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราไหม
ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิดเลยจริง
เรียกว่าอะไรปรากฏการณ์หรือว่าเรียก
ๆมันคือ
ประวัติศาสตร์
โลกใหม่ดีกว่า มันคือโลกใหม่ใช่
ถ้าสมมติผลพลอยได้จากนี้กระแสมันเป็นปังขึ้นมาค่ะเราจะต้องมีงานอย่างเงี้ยพี่เชอรี่โอเคไหม
เออ ไม่ไม่ไม่ยังไงคุยคุยคุยกับคู่เรายังไง
งานคู่อะค่ะ
เออถามนะว่าถ้าเกิดว่ามีรับงานคู่รับไหม
เออ
พี่ไม่ถาม
เออ
อะไรนะคะ
อะยังไงยังไงเรามีวางแผนยังไงบ้าง
อีเวนต์ใช่ใช่ เขาก็ถามว่า แกได้เงินไหม เพราะว่าดิวเนี่ยชอบชอบแซวเชอรี่ว่าเชอรี่ชอบช่วยงานคน
อ๋อ
แล้วก็ไปรับงานแต่งานไม่ได้ตังค์อะไรเงี้ย
อ๋อ ถ้าเป็นงานรักโลกกันเลยอย่างงี้
ใช่ถ้าเขาบอกว่าเป็นงานที่เชอรี่ได้ตังค์เขาจะมา
อ๋อ
จ้างได้นะคะ
เออจริงๆคุยกับคุณดิวยังไงบ้างพอมันเกิด moment และเกิดกระแสเชียร์คู่เราแบบว่ามีเคมีเคใจอย่างเงี้ยเขาว่ายังไงบ้าง
เขาเขาชอบ เขาชอบเขาดูแบบเขาดูกิ้วกาวอ่ะเขาดูแบบชอบ
อ่า
ถ้ากระแสดีมีแยกเรื่องได้ไหมคะ
แยกเรื่องเลยเหรอคะ
เออแยกเรื่องเลย
continue
continue ต่อ
อันนี้อันนี้ต้องไปไปถามเขาเพราะว่าการแสดงอ่ะการแสดงยังไงแบบว่าเขาบอกว่าเขาเขิน
เสิร์ฟเสิร์ฟ อืม
คือให้เขาแบบแสดงอะไรเขาเขิน
อืม เออในสำหรับตัวพี่ลี่การกลับมารับงานแสดงเริ่มมากขึ้นพอมันได้
ค่ะ
moment นี้ไปมันรู้สึกมีไฟในการแสดงเพิ่มมากขึ้นไหมอะ
ค่ะ มีตั้งแต่ตอนกลับมาเรื่องที่แล้วแล้ว
อ่าอ่าใช่
พอกลับมาแล้วก็เธอเอออย่างเนี้ยที่ซีรีส์ติดต่อมาแบบรับเชิญแล้วแบบรู้สึกว่าพออ่านแล้วเรารู้สึกชอบเรื่อง
อ่า
เราก็เออเล่นเลยอะไรเงี้ยแบบเหมือนการคิดน้อยลงไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะเป็นคนคิดเยอะอะค่ะแล้วก็กังวลแบบว่าเฮ้ยจะเราจะเล่นได้ไหมมันจะออกมาเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยตอนเนี้ยคือรู้สึกว่าเราอยากปล่อยไหลมากขึ้นอะปล่อยจอยว่าแบบเอออยากทำอะไรก็จะทำแล้วก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าเข้าใจ อ่า ปล่อยจอย
แสดงว่าจะมีรับต่อเนื่องไปอีกหลายๆเรื่องเหรอ
อ่ะ
มีนะคะกำลังคุยอยู่
อ่า
ใช่
ปีนี้
อยากเล่นใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่ลี่ฝากบ้านดิวลี่หรือลี่ดิวว่าเป็นยังไงบ้าง
ดิว ให้เลือกค่ะ
ให้ให้โหวตได้ไหมคะ
อ่าบอกว่ายังไงโหวตยังไงโหวตยังไง
ลี่ดิวหรือดิวลี่
เออโหวตยังไงดีล่ะ
แต่ว่าพี่พี่เข้าใจ
เออ
position ของการที่เรียก
รู้
อ่าศึกษามาอย่างศึกษามาพอสมควรอ่ะฝากให้โหวตว่าจะเอาลี่ดิวลี่หรือลี่ดิว
ค่ะ เออเออค่ะช่วยช่วยช่วยบอกนะคะกดหนึ่งลี่ดิวนะคะ
คนหนึ่งคนสอง
กดสองดิวลี่นะคะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะก็ก็ก็
เอาพี่ลี่เป็นหัวหน้าทีมอะไร
ค่ะ
เป็นหัวหน้าทีมดิวลี่หรือลี่ดิวคะ
ก็ต้องรีดิวอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ